หลายคนยังคงสงสัยว่าพระเยซูคริสต์คือใคร และทรงมีความสำคัญอย่างไร พระเจ้าตรัสดังนี้ เพราะเราคือพระผู้เป็นเจ้า และส่งพระบุตรองค์เดียวที่ถือกำเนิดของเรามายังโลก เพื่อการไถ่โลก และประกาศิตว่าคนที่รับพระองค์จะได้รับการช่วยให้รอด และคนที่หารับพระองค์ไม่จะอัปมงคล พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาเพื่อภารกิจสำคัญยิ่งดังนี้ จงเชื่อในพระนามของพระเจ้าพระเยซูผู้เคยประทับอยู่บนแผ่นดินโลก และจะเสด็จมาปฐมและอวสาน จงกลับใจและรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ตามพระบัญญัติอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อการปลดบาป หลายคนตั้งใจที่จะไม่กินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตเพราะกลัวบาป ซึ่งอาจมีผลต่อความแข็งแรงของสุขภาพร่างกาย และผู้ใดที่ห้ามว่าให้ละเว้นจากเนื้อสัตว์ ว่ามนุษย์ไม่ควรกินสิ่งนั้นๆ มิได้รับแต่งตั้งจากพระผู้เป็นเจ้า เพราะดูเถิด บรรดาสัตว์ในทุ่งและสัตว์ปีกในอากาศ และสิ่งซึ่งมาจากแผ่นดิน ได้รับแต่งตั้งไว้เพื่อประโยชน์ของมนุษย์ สำหรับเป็นอาหารและสำหรับเป็นเครื่องนุ่งห่ม และเพื่อเขาจะได้มีความอุดมสมบูรณ์ พระผู้เป็นเจ้าทรงพอพระทัยให้มีการแต่งงานระหว่างชายหญิง และอนึ่งตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า ว่าผู้ใดที่ห้ามการแต่งงานมิได้รับแต่งตั้งจากพระผู้เป็นเจ้า เพราะการแต่งงานได้รับแต่งตั้งจากพระผู้เป็นเจ้าเพื่อมนุษย์ ดังนั้นจึงถูกต้องตามกฎที่เขาควรมีภรรยาเดียว และพวกเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน และทั้งหมดนี้เพื่อแผ่นดินโลกจะสามารถตอบสนองเจตนารมณ์ของการสร้าง หลายคนสงสัยการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ว่าจะทรงมาในรูปแบบใด และอนึ่งตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้าว่าบุตรแห่งพระมหาบุรุษมิได้เสด็จมาในรูปของสตรี ทั้งมิใช่แบบชายที่สัญจรไปมาบนแผ่นดินโลก ดังนั้นอย่าถูกหลอก แต่จงดำเนินต่อไปในความแน่วแน่ เฝ้ารอให้ฟ้าสวรรค์ถูกเขย่า และแผ่นดินโลกสั่นไหว และเหวี่ยงไปมาดุจคนเมา และเฝ้ารอให้พระองค์ทรงเลื่อนหุบเขาขึ้นสูง และให้พระองค์ทรงลดภูเขาลงต่ำ และให้สถานที่ขรุขระกลับราบเรียบ และทั้งหมดนี้เมื่อเทพจะเป่าแตรของเขา